วิธีการสาธิตการจุดหัวเผาเตาอบพืชครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ต่อวาล์วเข้ากับถังแก๊สแล้ว จากนั้นกดปุ่มเปิดครับ มอเตอร์ก็จะหมุน จากนั้น เปิดวาล์วที่ถังแก๊ส นำคบเพลิงมาจุดชนวนเพื่อ นำเปลวไฟเข้าสู่หัวเผาครับ จากนั้นมือซ้ายครับปรับวาล์ว มือขวาก็แหย่เปลวไฟเข้าไปจากนั้นก็หัวเผาก็จะติดไฟสามารถเร่งลดความแรงได้จากวาล์วด้านซ้ายมือครับ จากนั้นเมื่อใช้งานไปแล้วสามารถปิด ได้ที่ปุ่มปิดครับเพียงครั้งเดียว ครับ หลังจากนั้นปิดวาล์วแก๊ส ก็เป็นอันสิ้นสุดขั้นตอนครับ